แน่ใจนะแน่ใจนะลงมาแก้แน่ใจนะแน่ใจนะ
อันนี้มั่นใจหรือเปล่า
เนี่ยเนี่ยนี่ไงเนี่ยไปไปไปพุ่มมาดิเด่นเข้ามามา โอ้โห
รถจอดยังไงก็ยีหมดนอนอ่ะนอนเสร็จชาวบ้าน
หมดไหนล่ะ
มันหูตังก่อน
อีหมด
เฮ้ยนี่เดี๋ยวมันฆ่าผม
เฮ้ยกดยังไง กดยังไงกดออกยังไง เอ้า
ปักป่องลาซอส
กดออกยังไง
ช่วยมันดิพี่
เอาเอาเอาไอ้นี่แซบไอ้นี่แซบนะไอ้นี่แอบแซบนะแซบนะน้องพี่ว่าพี่จะ
ปล่อยพี่ Happy New Year
เอาเอาเอาสวนสวนสวน
อย่าอย่ามาอย่ามา ตัวบักปะเนี่ยไม่
ตัวบักเปล่าตัวบักเปล่าน้องตัวบักเปล่
รถรถอยู่ครับ
Happy New Year Happy New Year Happy New Year
น้องหันมาคุยก่อนพี่ไม่ทำอะไรหรอกนะ อ้าวอ้าวเรียกคุยเฉยๆนะถือว่าเรียกคุยนะ ถือว่าเรียกคุยนะ อืม
เฮ้ยทำไมตัวไม่เซเลยวะพี่เป็นติ้ง
อืม
น่าจะบักนะพี่
นั่นไว้เจอกันน้อง
บักเนี่ย
นี่พรุ่งนี้ตามมา
อันนี้ชื่ออะไรเนี่ยอีกคนนี้ชื่ออะไรน่ะ
ชื่อเทนครับ
เทนชินทังเหรอ คนละชื่อเลยเฮีย
โกเทนมะเนี่ย
อีนั่นมันนั่นเป็นโกเจมหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อใช่ครับผม
อ้าว
เฮ้ยมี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 
ใจเย็นใจ
คนเฮ้ยไปไปขึ้นรถขึ้นรถ
เออพวกมึงแน่ใจนะ
เย็ดแม่
แน่ใจนะ
ทีละคนทีละคนนี่
พี่พี่เอาเลยพี่
ไม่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 มึงคือความตายมึงคือความตาย
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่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 
โอ้โห
มันต้องตายเท่านั้นน้อง
ตาย
แอบมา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 แอบ
มันต้องแลกด้วยความตายน้อง
โอ้โหพี่เอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
มันสตาร์ทาวไอ้เหี้ยจริงๆตู้นี้
แอบต่อต่อต่อ
เงียบเงียบนะพี่
เฮ้ย
ผมรอตีให้มันอ่ะ
แน่ใจนะ
จะไป
ไปเลยตาย น้องลงมาดีกว่าน้องใหญ่พี่ต้องใช้กำลังเลยดีกว่าน้องลงมานี่ดิลงมาไหม
ลงมาเถอะ
น้องลงมาใหญ่พี่ต้องใช้กำลัง สอง
เฮ้ยจกอีกแล้วจกทำไม
ขอโทษพี่ขอโทษ
โอ้โหอีเอ้ย
ขึ้นมา
ไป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 
มาเดี๋ยว
เออ
เรื่องตังค์ค่อยว่ากันอ่ะ
เอ้ยไม่เอาเอารถจอดไว้เฉยๆก็ได้นะไม่ต้องมาจอด
ไม่จอดไว้ข้างหน้าตู้เลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอกใกล้ๆอ่ะมันคิดว่าแบบไปเดินเล่นไปแล้วอะไรเงี้ย
ถ้าถ้าเป็นผู้หญิงแทงไหม
แทง
แทงหมดเลย
ส่วนลูกใคร
จีบด้วยแทงเสร็จจีบต่อ
จบ
แน่ใจนะน้องแน่ใจนะแน่ใจนะน้องแน่ใจนะ
คนคน
น้องลงมาน้อง
อย่าขึ้นรถอย่าขึ้นรถ
อย่าขึ้นรถนะ น้องให้ไปส่งโรงพยาบาลเปล่าไม่เนาะ
ขึ้นมาขึ้นมา
ลงมาก่อนเจม
โอเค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 เฮ้ยนี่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 
ไป
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
แล้วข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้า
ไปดีข้างหน้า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 
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าไปแทงเลย
เอ้ยขึ้นมาเออ
เออ
ก็บอกอยู่
เออก็บอกอยู่เออเออเออทีละคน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 ตายหนึ่ง เอาน้องอันนี้น้องพี่นะน้องน้องน้องชายพี่นะน้องชายพี่นะ เราทำเกินไป กูเช็คอินเลยแหละ
พี่กูตายแล้วอยู่ที่ไหน
อ่าสาวบางโพด้วย
จบแล้วพี่เจมส์
เอาน้องแน่ใจนะน้องคือน้องแน่ใจใช่ปะ
พี่เจมส์ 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 พี่เจมส์จบแล้วก็เอ้า
อ้าว
โอ้รถบัส
โอ้รถบัสโอ้
เอา
เอารถหนูบัสเหรอ
น้องรถบัสใช่
เอาไปเก็บเอาไปเก็บไม่เป็นไรไม่
ยี่
รถบัสเหรอ
อ่ะมีแฟนยังมีแฟนยัง
แทงอย่าไปแทงอย่าไปแทง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับแล้วแล้วมีแฟนยังครับมีแฟนยังรถบัสอะ
มีแฟนยังมีแฟนยังมีแฟนยัง มีแฟนยังครับมีแฟนเอารถบัสครับรถบัสน้องลงมาหน่อยนะ
แล้วหนูจะไปส่งข้าวเนี่ย
ไม่แล้วมีแฟนยังครับมีแฟนยัง
ไม่แล้วมีแฟนยังมีแฟนยัง
มีคนคุยแล้ว
ไปไปพี่ไป
โอ้
เว้ย
แทงแทงแทงเอาต้องเอาให้ตายตีงู
เอาพี่พี่
ไม่เป็นไร
ต้องเอาให้ตาย
สอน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 
เอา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 สวนสวนสวนอุ้ยเฮ้ยน้องครับน้องครับรถพี่
เอาสอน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  เอา
หืมมีแฟนนะ
พี่ยาหนูจะตายแล้วหนูจะไปส่งข้าวค่ะโอ้
อืม น้อง น้องถ้าน้องไม่มีคนคุยพี่ก็ปล่อยหนูไปแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
แต่นี่แต่นี่ตู้ไฟไงที่ตู้ไฟพี่ก็ต้องเล่นวะ
อันนี้ อันนี้ใช้ชีวิตไม่เป็นนะอันนี้ใช้ชีวิตไม่เป็นนะ
เออใช้ชีวิตได้เป็นนะไม่ไม่อนุญาตให้พูดหรอก
โรงพยาบาล
ถ้าไม่ถ้าเมื่อกี้เราบอกไม่มี
คือแบบในใจเขาด่า
ด่าดิรออะไรอ่ะ
แบบพ่อมึงอะไรอย่างเงี้ยอะไรแกมาด่า
แน่ใจนะ เบาเลยแหละ
พี่
ไม่รู้อ่ะเขาใครอ่ะกูเอาหมด เฮ้ยอ้าวมีปากหลาม
ดูล่างซ้าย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  นี่
สายอะไรมึง
ไม่ใช่ล่างเนี่ยแหละ
มึงก็มาร์กซี่
นี่ยกแล้วเขายกแล้วขึ้นไป
กูรอข้างล่างอ่ะ ตาย ตาย
เก็บนะเก็บ
ไอ้ซัมมันไม่ค่อยเอาอะไรเลยเนาะ
ลบ
ไม่ใช่มันบัมรถได้เฮียมันไม่รอดหรอก
ไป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 จบแล้วไปดิไปดิ
ตกแล้วพี่ไปมาแล้วซี พีอาร์ซี พี อาร์
ไปดิไอ้ซัมไปดิ
เออลงไปสิ
อย่า
เอาเฮียนี่ละ
อย่า อย่าเอาอีกแล้วกูอีกแล้วเดี๋ยว พี่
เฮ้ยเอา
สวยพี่
ไปไป
มากันละ
เฮ้ยไปไป
<laughs>
พี่เจ
โดนรุ่นใหญ่
รถก่อนขึ้นรถก่อนพี่เจไว้ว่า
<laughs>
ไปแล้ว
ตาย <laughs> มาละกูมาละเป็นไร ซ่อมทำไม เฮ้ยเอ้ย แทงยาว นั่นไง เฮ้ย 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 อะ เว้ยได้ไอ้สัตว์
รอมอรอมอ
อ่า <laughs> ได้ รอมอ